สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม มื้อนี้นะครับพามาเยี่ยมยามบรรยากาศนะครับผม ร้านพิณสิงขรนะครับผม บายพิณร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ร้านพิณสิงขรนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผม ค่ายพิณร้อยเอ็ดนะครับ โดยครูพงษ์นะครับ เป็นสาขาขอนแก่นนะครับผม ร้านนี้ตั้งอยู่อำเภอเวียงเก่าภูเวียงนะครับผม จังหวัดขอนแก่นเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับผม แวะเข้ามาเลือกแล้วก็เยี่ยมชมของพิณร้อยเอ็ดได้ทุกรุ่นทุกตัวเลยนะครับผม สินค้านะครับตรงปกนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง มีให้เลือกหลากหลายครับ บ่ว่าสิเป็นพิณไฟฟ้า โป่งไฟฟ้า ไม้แต้ดำ ไม้พะยูง งานสีนะครับ งานทำสีนะครับ ทุกตัวนะครับ เฟสโค้ง มีเหล็กดัดปรับขันคอนะครับ ให้ทุกตัวนะครับ สำหรับค่ายพิณร้อยเอ็ดเด้อ ผู้ใดสนใจนะครับผม สามารถติดต่อนะครับ ช่องทางนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ยินดีครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ